แพทย์เตือนภัย นิสัยการอาบน้ำอาจเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งผิวหนัง เรื่องราวของคุณหลิว หญิงวัย 40 ปี จากประเทศจีน สร้างความตกใจให้วงการแพทย์ เมื่อเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง ทั้งที่เธอเชื่อว่าตนเองมีสุขอนามัยที่ดีมาตลอด แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ได้ให้คำอธิบายว่า สาเหตุหลักอาจมาจากนิสัยการอาบน้ำของเธอ โดยเฉพาะการอาบน้ำร้อนจัดเป็นประจำ ซึ่งสามารถทำลายชั้นไขมันที่ปกป้องผิวหนังทำให้ผิวบอบบางลง และเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังได้ แพทย์เน้นย้ำว่า แม้การรักษาความสะอาดจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่การอาบน้ำบ่อยเกินไป หรือใช้น้ำที่ร้อนเกินไป ก็อาจส่งผลเสียต่อผิวหนังได้เช่นกัน นอกจากนี้ การใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและบำรุงผิว ที่มีส่วนผสมของสารเคมีอันตราย เช่น ซัลเฟต แอลกอฮอล์ และสารกันบูดบางชนิด ก็อาจเป็นปัจจัยเสี่ยง ที่ไม่ควรมองข้าม แพทย์แนะนำให้ผู้บริโภคหมั่นตรวจสอบส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ที่ใช้ และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิว อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่แพทย์เน้นย้ำ